เขาหลอก
<laughs> แย่งกันเข้าใช่
ถ้าใครชนะเมื่อกี้นี่ลอยลำเลย
ใช่ใช่ครับ
ทีเนี้ยตอนนี้มาวัดที่ลูกได้เสียละ
<laughs>
<laughs> แล้วต่อไป
ใช่ <laughs> อันนี้ เป็นเกมที่5ของวชิราลัยครับ วชิราลัยพบแม่ปั๋ง FC อันนี้ เกมนี้มีซูเปอร์ครับมี บอสครับภูพิงครับชินจังครับขุนเขาครับภูครับแล้วก็ประตูเป็นอิงครับ เดี๋ยวดูแม่ปังโอ้โห เอามาลองดูนะครับ ดูครับ ครึ่งแรกนี้วชิราลัยเปิดก่อนครับ เริ่มการแข่งขันครับ นี่อ้าว พี่ภู <laughs> พี่ภูยิงเข้าไปแล้วอ้าวขึ้นนำ1-0
ใครยิงครับ
พี่ภูครับ เขาคงไม่คิดว่าจะยิงนะประตูเผลอด้วย อ่ะนำขึ้นนำก่อนครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี1-0จางแย่งแล้วจางต่อมา พี่ภูพิงครับพิงต่อมาครับเขาครับ เขายก เป็นลูกทุ่มของวชิราลัยครับ กินแดนไหมครับ ทุ่มคืนให้พี่ภูครับ ภูยกอีกที เป็นลูกทุ่มของเราครับ ทุ่มไปพิงครับไปที่เขา เขาต่อไปบอสครับ บอสหักข้อไปที่ชินจังครับ ไปที่พี่ซุป ต่างคืนมาครับ ติงครับ ยกเข้ากลางมาครับ พี่ซุปโอ้ยนิดเดียวออกไป อ้าว โอ้ย ร้องเลย โอ้ย ไปแล้ว โอ้ ได้อยู่ยังไม่ไรครับติดอ่ะ ไปพี่ซุปครับ ยังได้อยู่พี่ซุป ติด โอเคเป็นลูก เตะมุมเราครับ อีกทีครับ ยกโอ้ลึกไปนิดนึงฮะออกข้างไป ขอไปซุปโอ้ ล้นไปนิดนึงครับ ออกก่อนครับ บอลครับโอ้ยออกแล้วครับนิดเดียว
ตามจมูกได้ไงอ่ะ
ครับแม่ปังสู้ๆครับเอาใจช่วยทั้งสองทีมนะครับ
อย่าหันหลังให้บอลดิ ตาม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  แค่นั้นแหละบัง ตามไป
พี่ภูครับ <laughs> ตะกี้ระเบิดพีชีพ <laughs> พุ่งงอข้างไปเลย อาจารย์ให้เป็น อะไรเอ่ย เป็นฟรีคิกอ๋อตะกี้ฟาวอาจารย์ให้จังหวะแรกครับที่ ภูล้มครับ เป็นฟรีคิกของวชิรลัยครับ
คิดเลยคิดเลยเฟิร์สคิด ไป
ไม่เข้า
สารพัดคิดเลย
เงินมาดิ
อันนี้
ได้หมดอะเงินคุณเอาเงินไปเลย
เช็ค
เล่โอ้
ผมได้ข่าวว่าคุณขาหักนะ
เอาจริง ได้หัก
ยาวเฟิร์ส
มั่วแหละข่าวไม่ตึง
ข่าวปลอมเนี่ย
เนี่ย
เฟคนิว
ข่าวบอกว่าสายสปีดขาหักไปตัดสินบอลวิ่งเกินขนาด
สายสปีดเป่าหมดเวลานอกสนามยังมีเลย
ไม่เดินได้ไง
ข่าวปลอม ผมบอกแล้วว่าเขาไม่เป็นไรเขาสปีด
โรงพยาบาลน่ะ มีประกัน10,000ผมก็แค่บอกผมจะไปเอายากับฉีดให้ผมหน่อยผมบอกว่าคุณต้องใส่เฝือก ไอ้เหี้ยอะไรวะผมบอกนี่ครับนี่ผมเนี่ย ยาครับ
อยู่ที่พี่ซุปครับ
แล้วหมอให้ใส่เฝือกไม่เชื่อได้ไงแล้วผมตัดสินตอนเย็นต่อ
ถอยถอยถอย
ผมจะทิ้งเงิน 2,000กับไอ้เหี้ย
ดูประกบตัวให้ชิดเนี่ย
ผมใส่เฝือก ไม่ได้เรื่องหมอให้ใส่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ตามเลยนอนตามเลย
พรุ่งนี้เช้าขับลูกไป
เฟิร์สระวังพลาดโคดูตัวซ้ายด้วยโค บอลแรกเสียขาด
6,000นี่
ข่าวนี่มาจากลำพูนนะข่าวเนี่ยดังมาจากลำพูนเลย
บอลแรกเสียขาดหน่อย
เนี่ย
บอลแรกเสียขาดหน่อยเลย
คนดังไม่มีใครโทรเรียกงานเลยขาหักนี่หว่า
ไปมา
ผ่านไปที่เขาครับ
บอลระดับอย่างนั้น
ตามไป
ใช้สปีดอย่างเดียว
ไปทินจังครับ เข้าข้างประตูครับลูกนี้ ทางแม่ปังเล่นเร็วเลย
ไปเข้าเลย
หน้าประตูโอเค
ชื่อการบีเขาอะ
ข้างไปครับ
ชงลูกน้องไปอ่ะ มืดอยู่พูดอ่ะ
นนท์ทีละเฟิร์สเกียร์จังหวะแรก ดูโคดูซ้ายด้วย
ที่จังครับ จังคืนมาที่พี่ภูครับ
กลางปล่อยตามเลยไป
ก็ไม่ไล่นะครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ที่จังครับ จังตั้งใจยิงเลย โอ้ เป็นลูกเตะมุมครับ
เสาแรกให้ชิด ลอยมาตรงกลางประตู ที่เหลือดูตัวประกบเบอร์ 9อะ มานุมา ยังรีบค่อยเป็นค่อยไป เย่ไป กล้าเล่น เลยกลางเส้นสนามมาจังหวะแรกให้ดูด้วย นะครับอย่าให้ขาด เย่โน
จริงครับ ไปที่ขุนเขาครับขุนเขาแทงมา
ประกาศเรียกรายงานตัวนะครับ
ไม่เป็นไรค่อย
ประกาศเรียกรายงานตัวนักกีฬา
เฮ้ยจังหวะแรกเสียให้ขาด
สนามที่1โต๊ะที่1นะครับ ลูกแม่ลำเพย A พบ PRC
ปัดเอาไว้ครับเป็นลูกเตะมุม
โต๊ะที่ 2สันปะตอง นายทีนแฟมิลี่พบ ลำปางอารีนา โต๊ะที่3โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ A พบอะคาเดมี่พอร์ตเชียงใหม่ โต๊ะที่4 SK Academy เชียงใหม่ A พบโรงเรียนบ้านป่าเศร้า
เข้าหน่อย แย่เข้าไปเฟิร์ส
ให้นักกีฬาเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
เย่เย่ เราได้เราได้เราได้เฮ้ย
โต๊ะที่1ลูกแม่ลำเพย A พบ PRC โต๊ะที่2สันปะตอง นายทีนแฟมิลี่ พบลำปางอารีนา โต๊ะที่3โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ A
FC ผู้ตัดสินครับ
พบอะคาเดมี่พอร์ตเชียงใหม่
FC ครับ
โต๊ะที่4 SA
อ้าว
Academy เชียงใหม่
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ
พบโรงเรียนบ้านป่าเศร้า
วชิรลัย
ขอให้นักกีฬามารายงานตัวเวลานี้นะครับ
ขึ้นนำทาง แม่ต่ำ FC ครับ 1-0
ปล่อยเข่าขาหักนะ
มาดูครึ่งหลังครับ
ว่าแล้ว ผมว่าแล้วไม่มีใครโทรเรียกเลยว่าเฮ้ยตายแล้วคุณปล่อยข่าวผมขาหักเหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย โรงพยาบาลปิ้นแม่งเอาเงินประกันกู ผมเนี่ยผมมาขอฉีดยาขอยาเฉยๆ คิวเฉยๆมั้ง พา ไปนะเอ็กซเรย์ด้วยนะเอ็กซเรย์เลย
นักกีฬาที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันณเวลานี้นะครับ เกมที่3กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ให้รีบเข้าไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รางวัลนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รางวัลเข้าไปเล่นเกมที่3ได้นะครับ มิดฟิลด์ skill นะครับ มิดฟิลด์ skill กองกลางคนไหนคิดว่าแน่คิดว่าเจ๋งทักษะดี ลองเข้าไปวัดกันดูนะครับ
ครึ่งหลังครับ
รับเพียง50 คนนะ
ครึ่งหลังมีซูเปอร์ครับมีริวตะครับมีภูพิงครับมีปุณโนครับมีพี่ภูครับ
ใคร ว่างอยู่ไม่ได้ ยังไม่ได้ทำการแข่งขันรีบๆเลยนะ
มีขุนเขาครับ
50 คนเต็มแล้วเต็มเลย
ประตูเป็นพี่อิงครับ มาดูครึ่งหลังครับว่า ครึ่งหลังนี้แม่ต๋ำเปิดครับ
SK Academy เชียงใหม่ A กับโรงเรียนบ้านป่าเศร้าครับ
แม่ปัง เป็นตายกนะครับแม่ปัง
รายงานตัวด้วยครับ SK Academy เชียงใหม่ A กับโรงเรียนบ้านป่าเศร้า รายงานตัวเวลานี้ครับ
บังไปเลย ดูซ้ายด้วยนุ๊ก ปล่อยเข้ายืดสองเฟิร์สเกียร์
ในสนามหญ้าเทียมนะครับเป็น
ดีปล่อยดี
การเล่นเกมที่3นะครับ Midfield Skill
ปล่อยเฟิร์ส 14เนี่ยชิดเลย
น้องๆท่านใดอยากได้รางวัลอยากประลองความสามารถแข่งขันกันุ
ต ยนิดเดียวครับแต่
นะครับ เข้ามาที่สนามหญ้าเทียมได้นะครับ เปิดบอลลูกโด่งให้โดนเป้าหมายนะครับ
อาจารย์ให้ตั้งเตะจากประตูครับ
เปิดบอลลูกเลี่ยนให้เข้าช่อง
อุ้ย
เปิดบอลการวางเท้าการใช้น้ำหนักในการส่งบอลนะครับ จบสกอร์นะครับ ใครแน่ใครเจ๋งเข้าไปรับรางวัลได้
ปล่อยวิ่งตามบอล เว้ย
อาจารย์ไม่ให้นะครับลูกนี้
วิ่งตามหน่อย
ใครอยากได้รางวัลใครอยากได้รางวัลรีบเข้าไปเลยนะครับ สนามหญ้าเทียมนะสนามหญ้าเทียม
เย่ วันแรก บังไว้บังไว้เราได้ โนโนโน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเดียวใจเย็น
ไม่เส้นไม่ผ่านเส้นไหนนะไม่เดินแล้วนะไม่เดินแล้วนะ เดิน นี่มีหกนะแล้วก็ไปรู้เรื่องนคร
น้องๆที่มารายงานตัวแล้วนะครับเมื่อรายงานตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ออกจากเต็นท์รายงานตัวนะครับให้เข้าแถวรอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะพาลงสนาม
เดี๋ยวครับเข้ามือยิงครับ
ตัดบอลจังหวะแรก
โอ้ฉลับอ้าวพี่ซุป
เฮ้ย สติหน่อยตื่นหน่อยเฮ้ย
ลูกยาวมานะครับแล้วก็ ใช้หัวแตะฉลับครับเข้าประตูครับตอนนี้วชิราลัยขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น2-0ครับ
หลุดมาแล้วทำไมไม่ตามมาวิ่งนี่
ออกหลังไหมครับ ไปทางเขาครับ เขาจ่ายกลางมาครับ เป็นลูกทุ่มของแม่ปังครับ
โรงเรียนบ้านป่าเศร้านะครับ เวลานี้เลยนะครับโรงเรียนบ้านป่าเศร้า โรงเรียนบ้านป่าเศร้าเวลานี้เลยนะครับ
อ๋อกีฬา คือแข่งเราคือแข่งต่ออาทิตย์
เป็นลูกเตะมุมครับของแม่ปัง
แม่สามีบอลนี่เหรอ
ใครแตะครับผ่านออกไปครับเป็นลูกทุ่มของวชิราลัยครับ ทุ่มมาให้
ตามตามตาม
ลิวตะครับ
ตาม เย่จังหวะแรกให้ได้ ไม่มีอะไรเลยเราพลาดเองไอ้ ตาดูบอลเนี่ย
เป็นลูกเตะมุมครับ
เฮ้ย
นะเตะมุมไหมเตะมุมสิ
10
เปลี่ยนพิซุปพักครับเอา แชมป์เข้าครับ
ประกอบเลยประกอบเลย ชิดเลยไปสี่มาชิดเลย วิ่งดิอย่ามา ไปเอง ไปไม่ตามบอลวะ
หลังใจยกเลยโอ้ย
สารวัตรมา
โคโคโค หลังคุณบินไปนะ
นนไม่ตามบอลนน ไม่ตามเลย
โอ้วนสวย เขายิงเลยโอ้ไปแล้วใครเก็บยังโอ้ติดมือครับลูกนี้ เข้ากลางมาครับ แชมป์มาปุโนครับ
ในสนามหญ้าเทียมนะครับเกมที่3กำลังจะเริ่มแล้วนะครับน้องๆคนไหนที่ ว่างอยู่นะครับ เข้าไปเล่นเกมรับรางวัลกันได้นะครับ
ดีเฟิร์ส
ตอนนี้ทางแม่ปังเน้นป้องกันนะครับถ้าลูกล้นเข้าไปนี่เน้นเคลียร์ เป็นลูกทุ่มของวชิราลัยครับ ก็จะรอ
บอลแรกบอลแรกอย่าให้ได้เปิด เส้นมากี่เส้นมา ไม่มีอะไรสักอย่างเลย พลาดกันเองหมดเลยเอาไหม
ไม่ผ่านเส้นเหลืองแดงนะครับพร้อมแล้วเล่น
เร็ว บอลแรกไม่ได้ส่งคืนแค่นั้นแหละเย้บอยไปเอง สู้ ยาว ไอ้บอยมั่นใจหน่อยรีบดิรีบดิ จับเข้าประตู เก็บตัว ตาม โนโนโน นะบอยกินไป เราได้เราได้เราได้
โอ้ชมพู
ชมพูชมพู เราได้เราได้ชมพู ไปเย้เย้ เฮ้ยกล้าเล่นหน่อยดิ เอาไหม ตามตามตามหน่อยนอนตาม ไปตามดิ ยืนรออะไรอ่ะ ไปเอง ไปเข้า
โอเคครับฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกของทางวชิราลัย
ชุดต่อไป
ครับสลับเอาเขามาพักครับ
เลยนะครับ
เอาเขามาพักเอา ชินจังเข้าครับ ลูกนี้ให้พี่ภูซัดนะพี่ภู
โน45โน45
โล่งนะครับลูกนี้จริงๆต้องดูยังไงจ่ายไหมจ่ายหรือยิง
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยอย่ามองดูบอลดิ ตาม ไอ้บอยอย่าหันหลังให้บอลดิ
โอ้ยลูกนี้โอ้ย
ละพัด อย่าหันหลัง
เลี้ยวปลายครับ
เอาใหม่ ไม่ต้องกลัว ไปไป
เหลืออาจารย์บอกว่าเหลือเวลา1 นาที2 นาทีครับ
ไปเอง
อุ้ยหลุด เสร็จสิ ครับลูกนี้ครับภูพิงครับ
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น3-0ครับ นะสองเกมนี้เราก็ เกือบจะการันตีเข้ารอบครับ เหลือ รอบบ่ายอีกนัดหนึ่งครับที่เล่นกับคริส FC หมดเวลาการแข่งขันครับ ต่อกับวชิราลัยครับเอาชนะแม่ปั๋ง FC ไปด้วยสกอร์3-0ครับ โอเค นะครับขอบคุณครับ